สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นการเล่นสั้นนะครับเผื่อจะได้ลุ้นในจุด short นะครับวันนี้ผมชี้เป้าแค่จุด short จุดเดียวก่อนนะครับถ้าเกิดไม่อ่าไม่มาตามนั้นเราไม่ต้องไล่นะครับนั่นก็คือเดี๋ยวผมตั้งป้ายราคาไว้ให้นะครับ เนาะ จุดที่ไล่ short กันตั้งแต่คลิปหรือในกลุ่มเนาะที่ผมให้ไว้ก็คือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับเป็นเป้าเดียวที่ พอลุ้นได้ส่วนใครไม่ทันก็ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน ต้นๆเนาะเป็นเป้า short ควรมี stop loss นะครับนะ จับด้วยวิธีการให้มันวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วมันกลับลงมาที่เดิมเราก็จับนะครับจับแล้วตั้ง stop loss ไว้ห่างๆนะครับ ประมาณร้อยจุดนะครับถ้ามันขึ้นไปตัดเราก็แค่รอเนาะถ้าเป้าหมายเรากลับมาเราก็จับไว้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยผมวิเคราะห์ฐานก่อนเลยนะครับ นี่นะครับฐานที่ซื้อขึ้นมานะครับเนี่ยนะก็มีการซื้อขึ้นมาแล้วเจอเจอการหักล้างกันเนาะทีเนี้ยของเริ่มถือขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับบวกทุนกันสองก้อนนะเพื่อขึ้นไปข้างบนเนาะตอนนี้นะครับเท่าว่าตอนนี้มาเจอแนวต้านที่ สามหมื่นเก้าพันนะครับจนถึง สี่หมื่น เนาะตรงนี้นะครับ ถ้าว่าแรงซื้อเริ่มจะหมดไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับแต่มีแรงฮึดขึ้นมาด้วย เอ็ม เอ สี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงของห้าทับอ่าของเก้าทับ เก้าทับสิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่าเก้าทับยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น เอ็ม เอ ตัวนั้นนะครับที่อ่าดึงราคาขึ้นมาได้หลังจากตัดสี่ชั่วโมงขึ้นเนาะแต่อ่าตัว เอ็ม เอ ที่ผมอ่าวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็จะมีอ่าเดี๋ยวก็ต้องไปรอดูช่วงสี่ทุ่มนะครับประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มเศษๆนะครับเนาะเดี๋ยวอาจจะมีย่อตามมาอีกนะครับสี่ทุ่มเศษๆอาจจะมีย่อตามมานะครับ ในระยะยาวนะครับเนี่ยประมาณจนถึง ต้นเดือนมีนานะครับประมาณวันที่ห้าที่หกเนาะก็อาจจะมีการกลับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังก่อนที่จะถึงนะครับมันก็ต้องลงไปเก็บของนั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองอย่างนั้นอยู่นะครับยังไม่มองขึ้นเนาะตราบใดที่ยังไม่ทะลุ สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับถ้ายังไม่ทะลุตรงนี้ อ่า สี่หมื่นเก้าร้อย นะครับเนี่ยเป็นจุดที่ขึ้นลิฟต์นะครับ เป็นจุดที่ขึ้นลิฟต์สายรองนะครับถ้าเกิดมันหลุดขึ้นไปจริงๆนะครับ ให้ไปรอที่ สี่หมื่น อ่าเดี๋ยวผมตั้ง ตั้งตรงนี้ให้เนาะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์หก นี่นะครับ ก็คือสามารถไปลองตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันเป็นจุดลิฟต์เนาะตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปไล่มันเพราะว่าอ่าหนึ่งเลยนะครับตรงเนี้ยเป็นจุดแนวต้านเยอะนะ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันหลุดไปได้ก็รับรับแถวแนวต้านเนี่ยนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนาะถ้ามันหลุดไปได้ก็ลุ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าผ่าน สี่หมื่นเก้าพัน ได้นะจะขึ้นลิฟต์ไปที่ สี่หมื่นสามพัน เลยเนาะแต่ทีเนี้ยโอกาสผ่านมันก็ยากอยู่เนาะก็เลยมองเป็นเป้า short ไปก่อนนะครับมองเป็นเป้า short ไปก่อน นะครับ ตอนนี้ก็มองเป้า short ดูก่อน นะครับ ว่ามันจะผ่านขึ้นได้หรือเปล่า ก็เป็นเป้าหน้าเสี่ยงแหละครับเนาะ ถ้าเกิดมันมันขึ้นไม่ได้จริง มันก็ต้องถอยลงมาข้างล่างเนาะ ส่วนตัวมองว่าอ่า ส่วนตัวมองว่ามันขึ้นไม่ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนาะ ส่วนใครมองว่าขึ้นก็ลองลองดูนะครับ ส่วนตัวมองว่าอ่าน่าจะมีการ S ตรงเนี้ยเพื่อเสี่ยงนะครับ เสี่ยงก็เหมือนอ่าเราซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละนะ S S ไว้ก็ตัด stop loss ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ามันหลุดได้เนาะ แต่ถ้ามันไม่หลุดเราก็ลุ้นกำไรนะครับ จุดลุ้นกำไรจุดแรกนะครับ อ่าผมขอมองไว้ที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย ละกันนะครับ จุดลุ้นกำไรจุดแรก แต่จริงๆมันจะลงมันลงมาถ้ามันจะลงมาจริงนะ มันจะมาหยุดแถว สามหมื่นแปดพัน นั่นแหละนะ เพราะว่าจุดนี้มันพักฐานเก็บของเนาะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะหลุดลงมาไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป้า short นะครับ สามารถลุ้นกำไรนะ ถ้าเกิดมันตัดไม่ต้องไล่นะครับ รอเป้าหมายเราชัดเจนเนาะ เพราะว่าเป้า long ผมจะไปชี้ข้างบนเลย ส่วนใครจะ long ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ วันนี้มันเป็นจุดเลือกทางนะ มันเป็นจุดห้าสิบห้าสิบเนาะ ก็เหมือนอ่าสามหมื่น อ่าสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสี่ห้าร้อยเนี่ยมันเป็นจุดที่มันเทหลุดลงมานั่นเองนะ แต่จริงๆ ถ้าไม่หลุดมาจริงนะ เราอาจจะเล่นกันที่สามหมื่นหกขึ้นไปสี่หมื่นอ่าสามหมื่นแปด สามหมื่นหกขึ้นไปสามหมื่นแปดสี่หมื่นลงมาสามหมื่นแปดเงี้ย คือไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แต่ทีเนี้ยมันด้วยด้วยแรงขายมันหลุดลงไปไง จริงๆผมก็กะไว้ที่สามหมื่นหกพันหกร้อยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันหลุดลงไปเองนะ ตอนนี้ก็คือแค่รอดูว่ามันจะเลือกทางไหนนะครับ แต่ตอนนี้เป็นเป้า short เท่านั้นเนาะสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดกราฟมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะ หลังจากนี้ก็ต้องรออย่างเดียวเนาะ เพราะว่าผมจะทำกราฟลงคลิปอีกทีก็ประมาณพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวมองว่าตอนนี้ผม S อย่างเดียวนะครับ ผม S อย่างเดียวเนาะ ผมไม่ไม่ลุ้น short นะครับ อ่า ไม่ลุ้น long นะครับ ลุ้นแต่ short อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเกิน สามหมื่นแปดพัน ขึ้นมาแล้ว แต่มันยังยืนยืนแบบเหมือนหมดแรงนะครับ ผมก็เลย S นะครับ เล่นเล่นตัวที่ได้เปรียบมากกว่าเนาะ ส่วนตัวที่เสียเปรียบก็คือ long นะครับ จุดนี้เสียเปรียบนะครับ ถ้าหลุดได้ก็ต้องมีงบเข้ามานะครับ มีงบเข้ามาซื้อตรงนี้ก่อน เพื่อไป ไปขึ้นลิฟต์นะครับ เนี่ย เพื่อไปขึ้นลิฟต์นะครับ ตัวอื่นก็จะวิ่งตามด้วยนะ นะครับ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ไม่ได้นะครับขาลงมันน่าน่าสนเหมือนกันนะครับ เพราะมันก็มีลิฟต์ลงอยู่นะครับ มันก็มีลิฟต์ลงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน เนาะ นั่นแหละครับเนาะ ประมาณนี้ครับ คลิป BTC นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ